ยุคนี้มันรู้สึกว่าโลกมันเริ่มแคบลงสำหรับคนที่สูบบุหรี่
คนที่มีบทบาทที่จะทำให้พ่อเลิกบุหรี่มากที่สุดคือ
สวัสดีครับเพื่อนๆแม่ ก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะอ่านะครับผมมาถ่ายรายการนะครับวันนี้เนี่ยรายการ Healthy Design by นนท์หรือว่าสุขภาพออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองอ่า สุดยอดเลยทีเดียวเดี๋ยวผมขอขับรถไปก่อนแล้วกันไปเจอกันที่บ้านบุญควรเลยนะครับ
เราก็ได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะครับกองทุนหมู่บ้านบ้านบนควรนะครับตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาผมจะดูก่อนว่าประธานโครงการนะครับคุณกัลยาณาวาจิหัวหน้าในการดำเนินเรื่องในการเลิกบุหรี่บ้านละคนเขาได้มาพบปะกับชุมชน เพื่อจะเป็นการจัดเวทีประชาคมในการที่จะสานต่อโครงการนี้ให้มีต่อไปจะพัฒนาสถานที่อย่างนี้และที่สำคัญมีผู้ใหญ่บ้านมาด้วยผู้ใหญ่ดนันดูมาดนะครับเป็นคนหลักในการขับเคลื่อนเลยแล้วเราจะมาเจอกับท่านด้วยเขาประชุมอะไรยังไงที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงของชุมชนเป้าหมายของชุมชนเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในก่อนไป ตามผมมาเลยไป
ชื่อกัลยาณาวาจิรับผิดชอบในส่วนของโครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนแรกที่เริ่มทำในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่ได้ขึ้นมาทางภาคใต้ตอนกลางเพราะว่าเริ่มทำครั้งแรกงานวิจัยของสสมที่ทำไว้เป็นเกี่ยวกับสถานการณ์การสูบบุหรี่ในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีบอกว่าคนที่มีบทบาทที่จะทำให้พ่อเลิกบุหรี่มากที่สุดคือภรรยาและบุตรมันคือจุดเริ่มต้นทำให้เกิดโครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านจะทำให้ใครสักคนเลิกบุหรี่มันก็ต้องเริ่มจากที่บ้านที่จะคอยหนุนเสริมให้คนในบ้านเลิกบุหรี่ได้
ครับผม ครับ วันนี้ที่ประธานโครงการมานี่ทำกับชุมชนนี้เนี่ยประมาณกี่ปีได้ครับ
ชุมชนนี้เริ่มปลายปีหกหนึ่งแต่ที่ผ่าน
ตอนนี้ปลายปีหกสามแล้วประมาณสองปีแล้ววันนี้ประธานโครงการมาทำอะไรครับ
ใช่ มาทำความเข้าใจช่วงเริ่มต้นของโครงการเป็นครั้งแรกที่เราเปิดโอกาสให้ทางชุมชนเขาบริหารจัดการในส่วนของการจัดกิจการใช้จ่ายงบประมาณอะไรทุกอย่างก็คือเป็นครั้งแรกที่เราให้พื้นที่บริหารจัดการเองใช่
อ๋อพูดง่ายๆว่าในพื้นที่สามารถเป็นแกนนำ
ใช่เพราะที่ผ่านมาทีมงานเราลงมาได้เปิดโอกาสให้พื้นที่ได้มีการวางแผนมันจะเป็นกิจกรรมที่เข้ากับพื้นที่ได้มากกว่าที่เราเป็นคนคิดกิจกรรมขึ้นมาแล้วมาป้อนให้พื้นที่บางทีพื้นที่เขาไม่ได้ต้องการกิจกรรมแบบที่เราคิดแต่ถ้าคนในพื้นที่คิดกันเองว่าจะรณรงค์แบบไหนลักษณะไหนอะไรยังไงแบบนี้ที่อยากจะทำเรามองว่ามันสามารถสร้างความยั่งยืนให้เกิดในพื้นที่ได้มากกว่า
และ อืม อื จะบอกว่าถ้าเราสร้างความยั่งยืนในชุมชนแล้วเนี่ยรุ่นสู่รุ่นในอนาคตไม่แน่อาจจะเป็นชุมชนที่ปลอดบุหรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
ใช่
นี่คือสิ่งสำคัญที่แบบทางสสมหรือว่าทางโครงการเลิกบุหรี่บ้านละคนเนี่ยนะครับผมว่าเห็นค่าตรงนี้มากที่สุดเลย
จริงๆบางทีชุมชนก็อยากพัฒนาในพื้นที่ของตนเองอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผ่านงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรภายนอกการที่สสมเข้ามาอย่างน้อยก็เป็นจุดเล็กๆสามารถพัฒนาชุมชนไปได้ไกล
โอ้นี่เลยจุดนี้คือจุดเล็กที่เรียกว่ารักไอ้ยา เพื่อนๆนี่ครับผมบอกเลยนะเขาจะมีบันทึกในการเลิกบุหรี่บ้านละคนด้วยไอ้ยาสุดยอดในโครงการเลิกบุหรี่บ้านละคนเราก็จะมีเป็นบันทึกที่เป็นประวัติศาสตร์ของตัวเองในการทำดีอ่ะโอ้โหผมว่าสุดยอดเลยนะในเล่มนี้ก็จะมีเหตุผลทำไมคุณถึงเลิกบุหรี่มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษามาลายูแบบบันทึกประวัติผู้เลิกบุหรี่เป็นยังไงในหมู่บ้านจะมีข้อมูลการสูบบุหรี่เป็นยังไงมีแบบบันทึกติดตามด้วยอ่านี่ครับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเราจะเลิกบุหรี่ไปด้วยกันนะ เรามาเจอกับผู้ใหญ่บ้านบนควนเลยได้ข่าวว่าผู้ใหญ่นี่เป็นคนที่สูบบุหรี่แล้วก็เลิกได้ด้วยเราจะมาทำความรู้จักกับผู้ใหญ่แนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นายดารันดูมาดนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกได้เข้าร่วมโครงการสสมตั้งแต่ปี
เออ
หกสิบ ตั้งใจเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่โครงการเพิ่งเข้ามารู้สึกดีใจนะครับที่ตัวเองเลิกบุหรี่ได้เมื่อก่อนสูบบุหรี่เยอะแล้วก็สูบไปจากด้วย
ว่า แสดงว่าเยอะมากเลย
เยอะมาก
นี่จะบอกว่าพอเลิกสูบบุหรี่ได้ปุ๊บหลังจากนั้นผู้ใหญ่ขับเคลื่อนในหมู่บ้านยังไงครับถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ก็ มีคณะกรรมการของสสมของกรรมการหมู่บ้านทั้งหมด
อืม ก็คือตั้งคณะทำงานมา
ใช่ครับประมาณเจ็ดคนมีการประชุมกันทุกเดือนว่าในแต่ละเขตรับผิดชอบของแต่ละคนไปหากลุ่มเป้าหมายคนที่ต้องการจะเลิกสูบบุหรี่ช่วงเฟสแรกนี้เราทำเลิกไปได้ประมาณแปดคนครับถ้าอยากให้เขาเลิกบุหรี่นี้เราต้องเริ่มจากตัวของเราก่อนแต่ว่าตัวเองยังไม่เลิกนี้
อืม ครับ
ไปรณรงค์คนอื่นเขาก็ไม่เลิกหรอก
ไปชวน ยาก นี่ครับก็ผู้ใหญ่นี่เป็นแบบอย่างที่ดีเลยยอมรับโครงการนี้นะถึงไม่รู้ว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับบุหรี่แล้วมาเริ่มที่ตัวเองก่อนเลย
ใช่
สุดยอดมากผมนับถือใจของผู้ใหญ่มากเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนที่เป็นหลักๆบ้างครับ
เคยทำโครงการลดการพึ่งพิงยาสูบพืชทดแทนโดยการปลูกต้นผักเหลียงให้สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการแทนการปลูกใบยาสูบ
อืม อยากจะให้ผู้ใหญ่ฝากนิดนึงถึงเป้าหมายของชุมชนเนี่ย
คิดว่าอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านอย่างน้อยบ้านละหนึ่งคนให้หยุดสูบบุหรี่ให้ได้ครับ
ครับ ได้ข่าวว่าเป็นหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวด้วยนี่คือเป็นยังไง
ตอนนี้ทางสสมและก็ทางคณะมอได้มาผลักดันนะครับเพื่อให้หมู่บ้านบนกวนได้เป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวมีทรัพยากรครบอยู่แล้วนะ
เป็นความตั้งใจเลยนะครับ
ครับ
ขอให้ชุมชนบ้านบนควรผู้ใหญ่เองและก็คณะทำงานเนี่ยครับทำงานขอให้ประสบความสำเร็จผมเชื่อแน่นอนว่านะครับในทีมงานของบ้านบนควรเนี่ยเขาสามารถทำให้เป็นชุมชนต้นแบบแห่งการท่องเที่ยวได้ด้วยขอบคุณมากครับผู้ใหญ่วันนี้ก็ที่ให้ความร่วมมือ อ่าเราได้มาอีกหนึ่งคนแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ย บอกเลยคนนี้หน้าตาดีเฮ้ยเกาหลีนิดๆไม่ธรรมดาสาวๆเห็นแล้วกรี๊ดเลยไม่ได้ไปเหยียบเท้าเขานะแต่กรี๊ดในเรื่องของหน้าตาดีแน่นอนผมเรียกบังก๊อฟดีกว่าเฮ้ยบังก๊อฟถามว่าเข้ามาเป็นทีมงาน
ได้ครับได้ครับ ก็ใช่ครับ
เข้ามานานแล้วยัง
เข้ามาเมื่อเดือนกันยาครับ
เดือนกันยาบังก๊อฟนี่สูบบุหรี่ไหม
ครับ ก็ สูบแต่ว่าไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่าผมจะไม่พกติดตัวมีก็สูบไม่มีก็ไม่สูบ
ฮะยังไงครับ ไม่สูบ
คือแรกๆกันสูบสนุกนี่แหละใช่ไหมกับเพื่อนพอกลับบ้านใช่ไหมรู้ตัวทีเอาอยาก
อืม อ่า โอ้ติดเสร็จแล้วแสดงว่าถ้ามาเข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีความอยากเลิกใช่ไหม
ติดซะแล้ว ใช่ต้องการจะเลิกขาดเลย
ฝากให้ถึงน้องๆทุกคน
คือบุหรี่นะยุคก่อนนะครับเขาสูบกันเยอะแต่ยุคนี้มันรู้สึกว่าโลกมันเริ่มแคบลงสำหรับคนที่สูบบุหรี่ใช่ไหมเพราะว่าบางที่เขาห้ามสูบห้ามสูบห้ามสูบเลิกเถอะอะไรเงี้ย
อ่า เลิกเถอะนะ
ไอคนที่มันยังยังไม่สูบยังไม่ลองก็ไม่ไม่ต้องลองแล้วเพราะว่าต่อไปคนสูบบุหรี่นี่อยู่ยากแล้วนะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับบังคอบมากเลยวันนี้ก็ขอให้เลิกบุหรี่ได้สำเร็จแนะนำชื่อนิดนึง
ครับ
อ่านายสุรักอาดาอาบิดิน
บังดีน
อ่าบางกินเออ
บังดีนบังดีนนี่สูบบุหรี่มานานหรือไม่
เออยี่สิบปีแล้วเนี่ยเออ
ยี่สิบปีตอนนี้เลิกแล้วไหมกำลังจะเลิก
กำลัง แล้วว่ามีเจ็ดสามหนึ่งอ่าอ่า
ยี่สิบหนึ่งเฮ้ยย่าใจกับพี่เลยนะ
อ่าจะแล้วจะเจ็ดสามหนึ่งใช่
ที่ทำให้แบบอยากเลิกบุหรี่
อ่าใช่
นะครับนี่ก็เป็นคนนึงนะครับแต่ว่าเข้าร่วมโครงการอยากจะเลิกบุหรี่อ่านะครับนี่เป็นตั้งความหวังไว้อย่างน้อยก็คือ
อืม ใช่อ่า อืม
อยากเลิกบุหรี่มีใจอยากจะเลิกบุหรี่ใจสู้แล้วเนี่ยเขามีชัยชนะไปกว่าครึ่งแล้ว
น่าใช่อ่า
นี่สุดยอดเลยทีเดียวผมขอบคุณมากเลยบ้าง
อ่า
ทุกคนนะครับถ้ามาที่นี่นะผ่านมาแถวรัตภูมิแล้วมาบ้านบนควรเช้าๆก็คือต้องขึ้นเขาลูกลมก่อนผู้ใหญ่ดนันดูมาดกับทีมงานก็จะพาขึ้นไปนะประมาณสามกิโลบรรยากาศดีมากตั้งเต็นท์ได้ด้วยแล้วก็ที่สองก็คือมาที่นี่ครับพืชเศรษฐกิจเป็นกรองหินอากาศดีที่สุดด้วยสวยมาก
ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องนนนอนน้อย Channel และในเพจ Facebook เด็กใต้พาเที่ยวแอดนนนอนน้อย กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ